ว ป่าวร้องแก่มหาชนว่า ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าเป็นบ้าแล้ว ข้าพเจ้าวิกลจริตแล้ว เพราะว่าสิ่งใดไม่มีอยู่ในโลก ข้าพเจ้ามาเห็นแล้วซึ่งสิ่งนั้นดังนี้ มีเสียงถามว่าเห็นอะไรมา เขาบอกแล้วตามที่เห็นทุกประการ มีเสียงรับรองว่า ถูกแล้วท่านผู้เจริญเอ๋ย ท่านเป็นบ้าแล้ว ท่านวิกลจริตแล้ว ภิกขุทั้งหลาย แต่ว่าบุรุษนั้นได้เห็นสิ่งที่มีจริงเป็นจริง หาใช่เห็นสิ่งไม่มีจริงไม่เป็นจริงไม่ ภิกขุทั้งหลาย ในกาลก่อนดึกดำบรรพ์สงครามระหว่างพวกเทพอสูรได้ตั้งประชิดกันแล้ว ในสงครามนั้นพวกเทพเป็นฝ่ายชนะ อสูรเป็นฝ่ายแพ้ พวกอสูรกลัว แล้วแอบหนีไปสู่ภพแห่งอสูรโดยผ่านทางเง่ารากบัว หลอกพวกเทพให้หลงค้นอยู่ ภิกขุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในกรณีนี้ พวกเธอทั้งหลายจงอย่าคิดเรื่องโลกโดยในว่า โลกเที่ยงหรือ โลกไม่เที่ยงหรือ โลกมีที่สุดหรือ โลกไม่มีที่สุดหรือ ชีพก็ดวงนั้น ร่างกายก็ร่างนั้นหรือ ชีพก็ดวงอื่น ร่างกายก็ร่างอื่นหรือ ตถาคตตายแล้วย่อมเป็นอย่างที่เป็นมาแล้วนั้นอีกหรือ ตถาคตตายไปแล้วไม่เป็นอย่างที่เป็นมาแล้วนั้นอีกหรือ ตถาคตตายไปแล้วเป็นอย่างที่เป็นมาแล้วอีกก็มี ไม่เป็นก็มีหรือ ตถาคตตายไปแล้วเป็นอย่างที่เป็นมาแล้วอีกก็ไม่เชิง ไม่เป็นก็ไม่เชิงหรือ เพราะเหตุไรจึงไม่ควรคิดเล่า ภิกขุทั้งหลาย เพราะความคิดนั้นไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ไม่เป็นเงื่อนต้นแห่งพรหมจรรย์ ไม่เป็นไปพร้อมเพื่อความหน่ายทุกข์ ความคลายกำหนัด ความดับ ความรำงับ ความรู้ยิ่ง ความรู้พร้อม และนิพพานเลย ภิกขุทั้งหลาย เมื่อพวกเธอจะคิด จงคิดว่า เช่นนี้เช่นนี้เป็นทุกข์ เช่นนี้เช่นนี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ เช่นนี้เช่นนี้เป็นความดับไม่เหลือของทุกข์ และเช่นนี้เช่นนี้เป็นทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ดังนี้ เพราะเหตุไรจึงควรคิดเล่า เพราะความคิดนี้ย่อมประกอบด้วยประโยชน์ เป็นเงื่อนต้นของพรหมจรรย์ เป็นไปพร้อมเพื่อความหน่ายทุกข์ ความคลายกำหนัด ความดับ ความรำงับ ความรู้ยิ่ง ความรู้พร้อม และนิพพาน ภิกขุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในกรณีนี้ พวกเธอพึงทำความเพียรเพื่อให้รู้ตามเป็นจริงว่า นี้เป็นทุกข์ นี้เป็นเหตุให้เกิดขึ้นแห่งทุกข์ นี้เป็นความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ นี้เป็นทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งทุกข์ ดังนี้เถิด